ค่ะ เช้านี้เช้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ ก็ตั้งใจมาใส่บาตรตอนเช้านะคะ ก็อันนี้เตรียมข้าวของเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็รอพระท่านมานะคะ วันนี้นิมนต์ไว้ทั้งหมด เก้า รูปนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เหมือนใส่บาตรตอนเช้าปกตินะคะ ก็นิมนต์ตอน หกโมงก่อนที่ท่านจะออกไปบิณฑบาตปกตินะคะ นี่เราเตรียมของเรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ยวันนี้เข้าวัดได้ด้วยอ่ะ
เจ้าคณะพร้อม
ไม่น่าเชื่อ
วันเกิดใครวันเกิดใคร
มันต้องเข้าบ้างล่ะวัด
เออ ยังไม่ถึงข้างในนะ เข้าวัดอะ แต่ว่า <laughs> อยู่หน้าวัด เข้าข้างในได้เลยหรือเปล่า ไปแล้ว เขาในวัดภาษีหอน
เย็นอยู่เด้อ
<laughs> ตอนเช้าไง สาธุ สวัสดีค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมาก <laughs> โอ้ยผ่านไปได้ด้วยดีเว้ย เป็นเป็นช่วงหนึ่งเหมือนไม่ได้หายใจเลย <laughs> เออแต่ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดที่เรียบง่ายนะคะ ก็ทั้งต่ายแล้วก็น้องๆในครอบครัวนะคะ ก็ช่วยกันเตรียมข้าวปลาอาหารนะคะ ก็เป็นวันเกิดที่เราเองก็ปกติทุกปีแต่เองก็ไม่ค่อย จัดกิจกรรมอะไรอยู่แล้ว นอกจากการแบบไปทำบุญนะคะ ใส่บาตรตอนเช้านะคะ แล้วก็จะมีแบบ อ่าบางทีก็มีไป ถวายสังฆทานในช่วงบ่ายๆด้วยนะคะ ปีนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจอย่างอื่นเลยนะคะ นอกจากเหมือนเดิมทุกอย่าง เย็นๆอาจจะมีทานข้าวกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงจ๊ะ
กินยังมื้อแลงอ่ะ บอกไปดิ
ส้มกับกล้วยกล้วย
<laughs>
กินอย่างมื้อแลง
เออ
ช้างบ่
ไม่ได้ ไม่มีตังค์ซื้อช้างแพงไป
ช้างที่บนอยู่บนเขา
<laughs>
ช้างต้องไปซื้ออยู่เขาใหญ่
ไปกินดิ อืม
ซื้อกรุงเทพไม่ได้ เพราะว่าไม่มีขาย
อืม
ถ้าสิกินยากกว่านั้นก็จะกินเนาะสิ
เอ้ยนี่ไงแม่ แม่
คนละช้างแล้วไหม
ไปไปกลับไปนอน
<laughs> กลับไปนอนโอ้ย
ฮะ
ใครจะเป็นผู้ร้องมาเนี่ยได้หรือยังหน้ากากวะ
เอาลองให้เบิ่งแหน่
บ่
โอ้ยเนาะ
เบิดแล้วแม่เฮ็ดจั่งใดล่ะ
หมอบอกว่าให้เอาสวมลงหัวเอาเสื้อกมัดคอไว้
<laughs> เอาสวมสิ
ทำไม่ได้
เอาเชือกมามัดเร็วๆ ตายก่อนพอดี ไม่ได้ตายเพราะว่าโควิดนะ
โอ้
ตายเพราะว่าขาดอากาศหายใจ
มันยังขำเลย
เออ ลุงขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ลุงมาเตรียมโต๊ะไว้ให้ตั้งแต่ ตีสามตีสี่ คะสวยจังเลย ชีหนูสวยจัง <laughs> นะคะ พี่อ้อนเหรอ แอบอ้อน อืม ค่ะใส่บาตรเมื่อเช้าเสร็จแล้วนะคะ แวะมาดูบ้านนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้เราเอากระเบื้องลงเสร็จแล้วนะคะ ก็ เหล็กกำลังจะลงแล้วนะคะ อันนี้คือเสร็จไปแล้วบางส่วน อันนี้กระเบื้องเรา รื้อลงมาแล้วนะคะ นี่กองกระเบื้อง แบบหลาย ที่มีผ้าใบปิดคลุมอยู่นี่นะคะ นี่คือเมื่อวานเหล็ก จากโรงงานมาส่งแล้วนะคะ เหล็กที่จะเป็นแบบ โครงสร้างที่เราจะลงเสาเข็มอะไรต่างๆนะคะ สั่งมาลงแล้วเรียบร้อย ลงเมื่อวานแล้วแบบแทบจะไม่มีที่เดินเลย
แวะมาดูแสนสี่ด้วย เอาไหม แสนสาม อะไรคะ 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 พี่พี่ ฮะ ไว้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  ไว้ไว้ไว้ เฮ้ย
อย่าไปเผลอมองไฟนะ ตาบอดนะลูก ไม่ได้ <laughs> ไปแด้มเบิ่งเขาเดี๋ยวไฟตาบอดเด้ ค่ะ วันคล้ายวันเกิดนะคะ ช่วงเช้าก็ไป ใส่บาตรมาแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็ตั้งใจมาถวายสังฆทานค่ะเดี๋ยวเราไปถวายสังฆทาน